ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับเนาะ ที่เข้ามาติดตามรับชมโปรตุเกสงานสวนครับมื้อนี้ก็ พอดีย่างผ่านมาสิไปธุระนะครับ เดินไปนะครับเนาะ ก็มาเจอนี่ครับเขาเจ้าเลี้ยงงัวนะครับ แบบ ปล่อยเลยครับ ล้อมรั้วขอบชิดนะครับ พี่น้องเนาะ นี่ครับ นี่ก็เป็นพื้นที่แบบกว้างๆเลยพี่น้อง เบิ่งเอาครับพี่น้อง พู้นแม่นหมดเลยพี่น้อง พื้นที่เทิงเนินหมู่นี่ นี่เขาเจ้าเลี้ยงงัวแบบปล่อยนะพี่น้องเนาะ ครับ งัวบ้านเขาเจ้าก็พันธุ์ พื้นเมืองนะครับ หน้าตาก็คือกระทิงนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ เบิ่งเอาพี่น้อง พู้น ฮ้องโอกๆพี่น้อง หน้าตามันดุดันนะพี่น้องเนาะ พันธุ์เดียวกันกับกระทิงนะครับ เบิ่งครับ เหลียวเบิ่งหน้าเฮาสะหลอนเลยพี่น้อง เป็นพันธุ์เดียวกันกับกระทิงนะครับ จากผู้ไทยนะครับ คาดการณ์ว่านะครับเนาะ นี่เป็นพื้นที่ของเขานะครับ แม่นหมดอะพี่น้อง ถึงเนินไปทางพู้นอะพี่น้อง เห็นป่าไม้ริบดีบ่ครับทางพู้น แม่นหมดอะพี่น้อง ทางนี้ก็พู้นทิวไม้ทางพู้นเนาะพี่น้องเนาะ เขา นอกจากเขาสิหว่านข้าวบาเล่แล้วเขาก็ หญ้านะครับพี่น้อง ปล่อยเลี้ยงงัวพี่น้องเนาะ ปลูกหญ้าเลี้ยงงัวนะครับพี่น้อง นี่ก็เป็นงัวที่ เขาเจ้าเลี้ยงนะครับ พันธุ์พื้นเมืองเขาเจ้านะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ชุดนี้ก็บ่หลายโตปานใดพี่น้อง มีอยู่บ่กี่โตนะครับเนาะ แต่ว่าพื้นที่นี่คือว่ากินแบบ ตามใจฉันนะพี่น้องเนาะ <laughs> ครับผม กะ เป็นแบบปล่อยนะพี่น้องเนาะ หญ้ามันหน้าแล้งนะพี่น้องเนาะ ครับผม กะ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือเป็นหน้าแล้งนะพี่น้องเนาะ หญ้ามันสิแห้งไปเลยนะครับ ตายแห้ง แต่ว่างัวมันก็กินครับเนาะ เล็มกินแทะกินก็อ้วนบ่ปาน หมูก็บ่ปานนะพี่น้องเนาะ ว่าไปแล้วนะพี่น้องเนาะ อ้วนคักอ้วนแน่ ตันจื้อลือเลยพี่น้อง นี่ครับ ครับผม ให้เบิ่งกันนะครับเนาะ บรรยากาศ เบิ่งงัว เบิ่งผ่อนคลายนะพี่น้องเนาะ ครับผม ถ้าผู้ใดสิ บ้านเฮาส่วนมากก็เดี๋ยวนี้ก็สิเป็นแบบนี้แหละครับ ล้อมรั้วเนาะพี่น้องเนาะ เอางัวเข้าเลี้ยงเข้าปล่อยเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าคันเลี้ยงแบบปล่อยมันก็สิไปเข้านาเข้านี่เขาเจ้าเนาะ เข้านาเข้าสวนเขาเจ้าครับ ก็หันมาเลี้ยงแบบปล่อยนะครับ แต่ว่าต้องมีพื้นที่นะครับเนาะ อยู่นี่ก็ โอ้ หลายร้อยไร่พี่น้อง ครับผม ก็ให้เบิ่งกันเนาะครับเนาะ เพื่อเป็นแนวทาง มีข้อคิด มีความคิดขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เขาเจ้าก็สิใช้กระแสไฟนะครับพี่น้อง ตามรั้วนี่เนาะ ใช้กระแสไฟ ปล่อยกระแสไฟนะครับ เวลางัวมันสิบุสิตำออกมา มันถืกไฟช็อต มันก็สิย้านนะครับ กลับออกไปนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าว่ากันใหม่ครับ มื้อนี้ก็ผ่านมาก็เลยถ่ายให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับผม